ขึ้นอยู่กับ FC แล้วก็พี่ๆนะครับผม
เออไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับตัว มันเอาทำอะไรล่ะ บอกเขาไปสิ เธอแรงภาษาเธอแรงภาษาอีสาน
เอาอีกแล้ว
เธอแรงภาษาอีสานเพราะเธอคนอีสานเธอต้องค่ายความเป็นบ้านของเธอ เธอต้องค่ายเอกลักษณ์ของเธอ ค่ายตา
ผลิตภัณฑ์
เธออย่ามาหน้าคล้ายกัน อันนี้ถางป่ามาเจอกันฉันบอกก่อนนะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะครับ ของผู้หญิงนะครับ
ทำไมฟังรู้เรื่อง
สะอาดใสหอม และก็ผู้ชายก็ใช้ได้ครับผม
เออ
ทำนี่ละ
จำนี่ละ จำนี่ละเอาไม่ตาเอาเอิญไม่เธอเล่งถาวันแล้วซึ่งเดี๋ยวใจก็ไม่ใจโร
ก็
เธอเล่งไหม
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะครับ
อ่า
สะอาด
ใช้ได้มั้ง
หอม ผู้หญิงผู้ชายเด็กนะครับ ผู้ใหญ่ คนแก่ชราใช้ได้หมดครับ ผู้ชายก็ใช้ได้ครับ จากปกติ 189 บาทไม่ขายครับวันนี้ เพื่อผอ ลดเหลือ 99 บาทครับ
มันยังไงอ่ะถ้าใช้แล้วซึ่งมันปั่นซื้อ
ถ้าใช้แล้วมันก็หอมนะครับ สะอาดนะครับทำความสะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นกะปิครับ
<laughs> ไม่แม่นเคยค่ะไม่แม่นจ้องค่ะใกล้ใกล้ใกล้เล่นค่ะแล้วซึ่งแม่นจ้องอันค่ะเอาไปล้างเลยค่ะเจ๊งแล้วซึ่งกะล้างค่ะ ตัวนี้ลดอาการเหม็นจองนะคะ <laughs> ลดอาการเหม็นจองค่ะ
ไปเท่าไหร่แล้วครับ ไปเท่าไหร่แล้วครับ
ไอคนที่กด555เนี่ย หัวเราะเนี่ยฉันหวังเตอโบเตอมีคนตายโบเตอคนตาย100%บอเตอฟังคำว่าจ้องออก
55นี่เยอะเลยนะครับ55นี่เยอะเลย
เออว่าอีสานเลยเห็นไหมก็ไว้เตอวาว
<laughs>
เตอวาวตา
เอาอีกป่ะครับ
เออเล้งตา
เอาอีกดิ
เออมันตื่อค่ายเหลาตา ตื่อค่ายเร็วเร็วเร็วตาไอ้ถึงพันออเดอร์แล้วนี่ตัวเดียวใจอีเม็ดเวลาเร็ว
อ้าวจะหมดเวลาแล้ว
เร็วเร็ว
ผลิตภัณฑ์ ล้างจุดซ่อนเร้นนะครับเด้อ ของผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้ ทำความสะอาดนะครับปิปิ นะครับ
นี่
ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ
เปิดไอ้นั่นหน่อยดิ
หอม นะครับ สะอาด
ปิปิปิ
สดใส นะครับ ที่สำคัญกลิ่นหอมครับผม ของ ผู้ชายก็ใส่ได้เด้อครับ เด้อ
ตึงอะไรแล้ว เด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 ถ้าว่าเธอไปได้ไม่เป็นเลยตึงตื่อรำเลยทีนี้
โอ้เหรอ
เออถ้าเธอได้ไม่ออกเลยตึงตื่อรำ
มันว่าอีสานเนาะบางเทื่อมันก็
แล้วตึงไม่เวลาเธออยู่ อุบลนั่นเธอแล่งตะเธอแล่งอีสานว่าเธอแล่งกลาง
กับนักเรียนก็อีสานครับ
เออแล้วตึงมา
กับนักเรียนก็ภาคกลางกลาง
ไม่เวลาเธอแล่งอยู่แต่บ้านเธอแล่งกับ
อีสานอีสาน
เออแล้วตึงใครพอว่ามาค่ายของเธอแล่งอีสานไม่ได้
ว่าแล้วมัน มันเป็นเขินๆแบบหนึ่งนะครับ
แล้วมันเกินใจเลยฉันยังไม่เกินเลยนี่ฉันแล่งตายอยู่ฉันยังไม่เกินเลย เอาพี่ๆขาพูดภาษาอีสานน่ารักไหมคะ
ทีนี้แหละแบบติด อ่ะขอเต้นหน่อยเร็ว
กูพาทำได้หมดนะคะ
ตัวทิพย์ตัวแดนน่ะเนาะ
อ่ะขอน้องหน่อยเร็ว
เอาเร็ว อ้าวไป
อ่ะ
กูปาดพูดมันเร็วโปนี้
แม่เซียวผ้าเฮ็ดเป็นตัวทิพย์นะครับประเทศนี้
กูปาดพูดมันเร็วโปกับโปนะฉันปาดพูดมันเร็วไป
เมื่อนี่สิไปล่าออกจากผอ.
โอ้ย กินออกไปเลยอ่ะกิน
ไป
เอ้า
ไป ไป ไป
อ้าว ช่วยซอยกันกดครับซอยกันกดตะกร้าครับผม
อ้าว แน่แน่นางเป็นแล้ว
ซอยกันกดครับผม
นางเต้นแล้วนางเป็นแล้วเห็นไหมเอาไป
เอาอยู่บ่
ไป
เออ
เออ
เอาซอยกันกดครับผม อย่าเบิ่งซื่อๆเลยติล่ะ ซอยกันกดตะกร้านำแน่ติล่ะครับ
อะไรแค่ 150 เด้อจ้า ไป
เหลือเท่าไหร่นะครับ
150 เด้อ
โอ้
50 เด้อ
ไป
ขออีก 50 เด้อ
ขออีก 50
พี่ๆเห็นไหม
น่ารักไหมล่ะ
พี่ๆเห็นไหมน่ารักไหมในแม่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมค่ะ ละลายพฤติกรรมให้เขาสามารถที่จะอยู่ในเนี่ยอยู่กับหน้ากล้องได้ แล้วเวลาที่วันไหนไม่มีนายแม่เขาอยู่ได้เขาทำได้ พี่ๆเขาทำได้ เชื่อเอาอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยตอนนี้จะ 500 ฮอตแล้วจ้าแสดงว่าเขาชอบเต้นอ่ะให้ครบ 500
500 แล้ว
500 แล้ว
ปังมากๆวันนี้ 500 เด้อ
ขอบคุณครับ
ของผอ.
ที่สุดที่ใจของวอกี่เด้อ
ของผอ. 300 เด้อค่ะ
อ๋อ
800
800 เด้อแล้วครับ
พี่ๆขออีก 200 เด้อค่ะ
200 เด้อครับผม
เด้อไปเลย
ขออีก 200 เด้อแล้วสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ผอ. ได้ขายต่อค่ะ
ครับผม
อ้าวขออีกหนึ่งเพลงค่ะ
อ่ะขออีกหนึ่งเพลง
พี่ๆจบหนึ่งเพลงนี้ พี่ๆขออีก 200 เด้อนะ
ครับ
ขออีก 200 เด้อนะ ฉันพาเขาทำน่ะนะ
ไม่เคยทำเลยนะครับ
ไม่เคยทำฉัน
มีแต่ฟ้อนมีแต่ฟ้อนหมอลำ
นะ
ครับ
200 เด้อนะพี่ๆขอคนละหนึ่งเด้อขอคนละสองเด้อพี่ๆจ๋าคนไหนที่มีกำลัง เราซื้อไปไว้ เราซื้อไปใช้ได้ใช้แน่นอน แล้วเป็นสินค้าที่ดีนะคะ ตัวนี้ช่วยปรนนิบัติผิวจุดซ่อนเร้นนะคะทำให้กระจ่างใสกลิ่นหอม แล้วไม่มีกลิ่นอับนะคะ ลดอาการตกขาว ลดอาการแพ้ 0%ไม่มีแอลกอฮอล์ใช้เด็กได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ ฉะนั้นตัวนี้เหมาะกับทุกคนในบ้าน ในแม่บอกเลยว่าวันนี้นะคะ 189 บาทเนี่ยเราไปขอต่อเขามาเนี่ยเหลือ 99 บาทพี่ๆฉะนั้นวันนี้สินค้าที่เอามาคือสินค้าที่ดีนะคะ ของน้องเฟิร์สกูต้าวิงนะคะเฟิร์สกูต้าวิงเนี่ยทำสินค้ามาดีมาก แล้วสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ราคาเนี่ยขอแบบหั่นมาเลยอะ ขอแบบหั่นมาเลยนะคะพี่ๆ150 มิลนะจ๊ะใช้ได้2 เดือน 3 เดือนเลยค่ะนะคะใช้ได้2 เดือน 3 เดือนมีห้องน้ำกี่ห้องเอาไว้ทุกห้องเลยจ้ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะไป มีห้องน้ำกี่ห้องเอาไว้ทุกห้องพี่ๆจบเพลงนี้ขอให้มันทะลุยอดไปอีก200ออเดอร์นะคะ
โอเคมาเพลงมาเลย
อ่ะมาเลยค่ะ
อ่ะจบเหรอ
อ่ะห้ามาครับไป
ไป
ไป ไป เย้
ไป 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 เอ้า
ไป
อ้าวไปครับไป
ไป แล้วตอนนี้500เราจะให้ทำท่านี้จนกว่าจะครบ ไม่ครบจะไม่หยุด
ไป
อ่ะ เอาจนครบนะครับเอาจนครบเลยนะครับ
เออ อีพอแกอยากกินแรงฉันเร็วๆ
พาผมทำอะไรนี่
ไม่มีแล้วไม่ต้องรักษาภาพแล้วเธอเอาตังก่อนเธอได้300,000เพราะเธอบ้าเธอจำไว้ว่าเธอบ้าแล้วเธอได้300,000เออ
ขอนะครับขอเลยนะครับ เอาให้จบเพลงนี้นะครับ
ของพอขึ้นมาแล้ว200เด้
ไป
อ่า
อ ของแม่แม่เหลืออีก40เด้อจะครบ 1,000 เด้อจ้าขอบคุณครับ
ไป
เร็วๆครบยังครบยังเร็วๆ40เด้อเร็วๆทุกคนอย่าออมอย่าออม เขาไม่หยุดเต้นเราก็ไม่หยุดจ้า
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
ของแม่แม่อีก
อีก
15เด้อ
15เด้อ
จะกลายเป็น2 เท่าครบ 1,000 เด้อจ้า
เร็วเร็ว พี่เร็วเร็ว
เออ
เร็ว
เร็วๆจ้า
เร็ว เร็วเร็ว
ไป
หมดเลยเหรอ
ไป
อีก 2ออเดอร์
ไป ไป
อีก2ออเดอร์ครับ
จะครบ 1,000 เด้อแล้วตอนนี้
ไป
1,000 เด้อเรียบร้อย ยอมแล้วยอมเป็นที่ในใจ
อ้าวมาบักเสียวเว้
ครบ 1,000 เด้อแล้วนะ
เอา
ย
ครับ
ขอบคุณนะครับ
เพลงที่เฟิร์สสำเร็จสมใจอยาก
ครบ 1,000 ออเดอร์แล้วนะครับ
เออไป
แต่ว่าเราก็ต้องไปอีกนะครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
โธ่ฉันเหนื่อยฉันบอกแล้วฉันมีเสี่ยวแบบนี้ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยสู
ปกติเต้นคนเดียวใช่ไหม
ไม่ฉันเหนื่อยฉันมีเพื่อนแบบสูฉันเหนื่อยฉันไม่ได้รับไม่ได้นอนด้วยยุ่งยุ่งยุ่ง
สุดมากบ้านในแม่มีไวไฟไหมครับ
มีค่ะ063
ทุกคนขอแสดงความยินดีด้วย 1,000 เดอร์อย่างสวยงาม
คุยหน่อยคุยหน่อย ขออีกได้ไหม
063
ขอบคุณนะครับขอบคุณได้1,000แล้วนะครับเพิ่มอีกก็ได้นะครับเพิ่มอีกได้เลยนะครับ
ทุกคนยังกดได้นะ
กดได้ตลอดนะครับ
ยังกดได้ตลอดเว นะครับใครที่ยังอยากกดเดี๋ยวเราจะค้างตะกร้าไว้
ครับ
ให้ในแม่ได้ดื่มน้ำก่อนเมื่อกี้ละลายพฤติกรรมไปแล้ว นะครับต้องบอกเลยว่าเต้นเก่งทั้งคู่เขาไม่หยุดเต้นเราก็ไม่หยุดกดนะครับเพราะว่า FC คนเห็นถึงความตั้งใจโอมีกันดมยาดมจากฟินแฮนด์ เดี๋ยววันหลังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องเข้ามาแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านต้องเข้าละ
เพราะเนี่ยไทยอินให้อย่างนี้
เขาเลิกผลิตแล้วจ้า
ไม่เขาผลิตสูตรใหม่จ้า
แต่ระหว่างเราแพ็กเกจใหม่เราก็มีแพ็กเกจเก่าไป
ยังกดได้อยู่นะครับ ยังกดได้นะครับ
พี่พี่ขา เอางี้ ตอนนี้มันขึ้น624พี่พี่ ขอให้เลขกลมๆ700ในช่องนี้
อ่ะขอ700
เมื่อกี้อ่ะก่อนหน้านี้ที่ลงไปอ่ะ200เด้อ
ครับ
ครับ
200เด้อแล้ว แล้วก็ของผอ200เด้อ เป็น400เด้อ แล้วตรงนี้นะคะ600เด้อจริงๆอ่ะ1,000เด้อแต่ขอพี่ๆขาพี่ๆขอ กดยืนยันการสั่งซื้อจริงๆ อีก100เด้อได้ไหมคะ
อ่ะมา อันนี้ขอสำหรับคนที่กดตะกร้าไว้แล้วด้วยเนาะ
ขอคนที่กดตะกร้าไว้แล้วพี่ๆจ๋า
ครับ
ขอคนที่กดตะกร้าไว้แล้วเนี่ย ยืนยันการสั่งซื้อให้หน่อยค่ะ
พี่ๆเราไม่กดเล่นนะก็ขายจริงนะแล้วก็
พี่ๆในแม่หน่วยโทรฉันเป็นลมแล้ว ฉันต้องเนี่ยอัญเชิญฟินแลนด์มาแล้ว
เออ
ฉันต้องอัญเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาแล้วนะ
ครับ และในสักครู่หนึ่งเนี่ย ในแม่จะมีแม่ของในแม่อีกต่อหนึ่ง
ใช่
เป็นนางงามที่ต้องบอกเลยว่าสร้างประวัติศาสตร์ ของเมืองไทย
ใช่
โดยเฉพาะเขาคือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างไวรัล
สร้างไวรัลไว้ไม่เท่าไหร่
เป็นนักปักตะกร้าเป็น creator
สร้างไวรัลไม่เท่าไหร่ จะปั้นฉันขึ้นเป็นนางงามอีก Miss Global ค่ะ
นี่ Miss Global
นี่เสี่ยวเสี่ยวจะมีเพื่อนเป็นนางงามเสี่ยวรู้ยัง
ขอโทษนะคะ
ยินดีครับ
ทำไมยังลง ฮัลโหล
กูเข่ากูยังเป็นแผลอยู่
เอาแค่ข้อเท้าไม่ปฏิเสธเท้าก็พอ
เสี่ยวเสี่ยว วันที่ฉันประกวดน่ะเสี่ยวต้องไปนั่งเชียร์ฉันด้วย
ไปไปครับไปไปไป
เดี๋ยววันนี้เราจะได้พบกับมิส ACDC
อีก10 นาทีนะคะพี่ๆขอทำประวัติการให้ผอหน่อยนะคะ
ครับ
ประวัติการให้ผอหน่อยนะคะ ขอตะกร้ากลมๆให้หน่อยจ้ะพี่ๆจ๋า
ครับ
นะคะ จิ้มหน้านะคะ
อ่ะทุกคนครับ ตอนนี้ขออีก 40 เด้อ
40เด้อครับ
อ่ะขอ40เด้อมา
ได้ต้องเต้นอีกรอบ
เอามาอีกรอบนึง
มาเพลงนี้
มันหีบรูเบลเลอร์
เพลงอะไรอะไรแบบนี้
เออเธอไม่ต้องไปฟังหรอกเธอเต้นตามฉัน
เต้นยังไงอ่ะ
ไป
อ๋ออันเดิมนี่เหรอ
เต้นยอดยิ่งขึ้นงงมาก
ไป
ไป
ไป ไป ไป
เฮ้ย
ไป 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 ย่อด้วยย่อด้วย
ไปครับ น่ารักมาก
เออเออเออได้ได้ได้ ลูกศิษย์ฉัน เป็นผอที่อื่นไปมาเป็นลูกศิษย์ฉัน ไป
สอนให้เป็นบ้าแล้วครับ ตอนนี้
เร็ว
อ้าว
ลูกศิษย์จะเป็นบ้าแล้วครับ
แล้วเธอเห็นไหมว่าตะกร้าขึ้น เธอเห็นยัง เธอเห็นยังว่าตะกร้าขึ้น
และตอนนี้664ขออีก26
ว้า26ครับ
ก่อนที่เราจะพบกับมิส ACDC คนแรกของประเทศครับ ไป ไป
ไป
ไป
ไป ไป ไป ไป
เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่ครับ
ไป
ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ
อ้าว ไป
ตอนนี้ช่องของคนดู 1,200 คน แล้วก็
อุ้ย400เด้อ
400เด้อ
พอเธอเก่งนะ
400เด้อบอกช่องไหนแม่674เด้อเป็น
จบแล้ว
1,080 เด้อครับ
กับก่อนหน้านี้อีก200เด้อ
อีก2เด้อเป็น 1,200 เด้อ
มีคำถามจากทางบ้านค่ะ
ว่า
ถ้าเกิดขายได้ยอดดีขนาดนี้ผอจะล้างโชว์ไหมคะ
วายตอนนี้เป็นชาวบ้านหนึ่ง
ชาวบ้านหนึ่ง
ผอต้องทำการล้างโชว์
ล้างโชว์ค่ะ
ต้องบอกว่า
ผอไม่มีค่ะผอแท็บไว้ค่ะ
ผอคะถามหน่อยค่ะปลาเค็มเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญไหมคะถ้ามีปลาเค็มดีไม่ดีคะ
ไม่ดีครับ
มันจะดูไม่สะอาดใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่พอเราได้แล้วเราก็จะอยากเอาข้าวเหนียวมา
ครับผม เอาอีกแล้ว
เร็วทุกคนอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
เอาให้ครบนะครับเอาให้ครบ
ตอนนี้ขออีก20เด้อสุดท้ายลุยอย่าหยุดอย่าหยุด
เท่าไหร่นะครับเหลือเท่าไหร่นะครับ
20ครับ ไป
ไป ไป
ไป
ไป ไป
20ออเดอร์สุดท้ายแล้วทุกคน
20ออเดอร์ครับ20ออเดอร์ครับ
ไป
ไป ไป
ไป
เร็ว รุย มา
ไป
ไปจ้า
หอบแล้วทีนี้ หอบแล้ว
มาลุย ไป จ้า เร็ว อีก10
อีก10ออเดอร์ อีก10ออเดอร์แล้วเร็ว ขอคนละ2เด้อค่ะ ขอคนละ2เด้อ ขอคนละ2เด้อพี่ๆจ๋าขอคนละ2เด้อหอบแล้วฉัน โอ้ยแอร์ก็ไม่ได้ว่าร้อนนะกูนี่แหละร้อนค่ะ เร็ว เร็วขอคนละ2เด้อพี่ๆจ๋าเร็วผอสดใสใช่ ไป ไป <laughs> ให้น้ำเร็ว ให้น้ำเร็ว
น้ำหมดขวดหนึ่งแล้วครับ น้ำหมดขวดหนึ่งแล้ว
ไม่หรือที่สบายดี
พี่ๆได้ของดีไปนะจ๊ะ ได้ของดีราคาถูก ได้ของดีคุณภาพดีไปด้วยนะคะ อ้ายจบแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ 1,300 ออเดอร์ค่ะ
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ
เรียบร้อยครับ
มา
เย้
และต่อไปครับเราจะได้พบกับ ACDC เขาสร้างตำนานและสำคัญคือ
เดี๋ยว
ความเป็น ACDC
เดี๋ยวไปนั่งพักก่อน
ครับผม
นั่นแม่
ขออนุญาตนั่งพักก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง
เราเจอในแม่นะแต่เขามีแม่ของในแม่ คือแม่ในแม่อะ
พี่ๆในแม่จะค้างตะกร้าไว้ให้นะคะ
ครับ
เออโพสท่าโพสท่าเขาบอกว่าลืมโพสท่า
โพสท่า
พี่
โพสท่าครับ
พี่ๆลืม อุ้ยขอบคุณค่ะที่เตือน อ่ะ ถ่ายให้หน่อยค่ะ โกกิ
โกกิถ่ายไม่มีให้ในแม่หน่อยครับ
โพสท่าพี่ๆบอกเลยว่าโพสท่า
รีวิวอาให้แบรนด์ได้ไปต่อยอดนะครับไปทำเป็นเก็บต่อสำหรับคลิปภาพต่างๆนะครับผอไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับแบรนด์ไหนเข้ามานะครับ ติดต่อในแม่
พี่
อยากให้ทำท่าล้างเลยค่ะ ว่าสินค้าที่ใช้ตรงไหนค่ะ ขอรูปหน่อยค่ะ
เพื่อความชัดเจน
เพื่อความชัดเจนขอให้ถือสินค้าแล้วแสดงออกถึงการล้างส่วนไหน
ตรงนั้นแหละครับ
นี่คือคำถามนางงามค่ะ เออล้างหน้าแหละกระบวนปากรู้รู้
ที่ส่งยอด
พี่ๆช่วยแคปหน่อย เร็ว
เอาใหม่ใช่ไหมครับ
ปักในแม่ด้วยเหรอคะ
เอาใหม่ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะสวยครับสองเสี่ยวนะครับดูโอนะครับคู่เพื่อน
ตอนแรกฉันก็งงว่าคำว่าเสี่ยวแปลว่าอะไร
แปลว่าเพื่อน เพื่อนที่เกินเพื่อน เป็นเพื่อนที่เกินจากเพื่อน
วาซา
เป็นเพื่อนคือแบบว่า ไม่ใช่เพื่อนที่แบบเพื่อนกันปกติ แต่เป็นเพื่อนที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นไอ้เกลอกันอะไรอย่างเงี้ย
คือการที่เราผูกเสี่ยวกันไว้ตลอดชีวิต
เออ เห็นไหม เออ
เรียบร้อยแล้วว่า
พี่ๆในแม่เอาตะกร้าไว้นะ
ในแม่จ๋าตอนนี้ EM เขาโอนเปย์ให้เราเพิ่มแล้วจ้า เมื่อวานนี้
เฮ้ยไปให้แล้ว
เพิ่มโอนเมื่อกี้นี้ไง
จริงเหรอ
เออคนละ10,000 บาท
ฉันได้จ้างงานต่อจาก EM 30,000นะ
เลิศมามาทุกคนครับต่อไป เราจะมาพบกับตำนานนี้ ACDC และล่าสุดเนี่ยเพิ่งจัดการ
อ่ะผอนั่งก่อนผอให้ผอนั่งก่อน
นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปไลฟ์ที่ไหนง่ายๆนะ
แม่
ครับ
หนูปวดเอวมาก
เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวระหว่าง
กุยยุงยุง
มาทุกคนไม่ได้ไปไลฟ์ไปไลฟ์ไปไหนง่ายๆเป็นนักกาต้องยอมเนี่ยและที่สำคัญ
อุ้ยตายแล้ว
ฉันไม่ต้องใช้ก็ได้
เขาเพิ่งได้ไปจัดคอร์สในการสอนการปักตะกร้ากับแม่ปุกกี้
ฉันดังมาก
ซึ่งผมก็งงว่า อุ้ยในแม่พามาได้ยังไงเนี่ย แล้ววันนี้ไม่น่าเชื่อว่าในแม่ปุกกี้ พามาร่วมกับผอ.สุข บอกเลยนะครับว่า เธอคนนี้มาทั้งทีมไม่ธรรมดา ทุกคนครับ เดี๋ยวตอนนี้เราให้สองเสี่ยวทำการดื่มน้ำก่อน เพื่อเมื่อกี้เต้นหนักไปหน่อยหนึ่งนะครับ เต้นหนักหน่วงไปหน่อยหนึ่งปกติในแม่ปุ๊กกี้เนี่ยแกเป็นแม่เรานะ แต่ตอนเนี้ยมียานแม่ของแกอีกต่อหนึ่งกำลังเคลื่อนพลมาลงตรงนี้หลายคนโอ้ยอยากรู้ว่าเป็นใคร หลายคนอยากรู้แล้วว่าเป็นใคร สวัสดีช่องและแม่ปุ๊กกี้นะครับ 2,500 คนแล้ว